ทุกคนก็คือตอนที่เราเจอเกม Sword Fantasy ตอนที่เราเจอเกม Sword Fantasy แล้วก็เจอเกมนี้ที่ชื่อว่า Lootify นะทุกคน แล้วเป็นเกม RNG ซึ่งเราจะแข่งกันนะทุกคนว่าใครนั้นได้ของที่ดีที่สุดมัน ยังไม่เริ่มนะ ตอนนี้เรามีพลังอยู่ศูนย์ทุกคนเดี๋ยวกดแล้วกดแล้ว cutscene มินดี้ cutscene อะไรคืออาวุธแรกของเธอ
ว้าว
กดเร็วกดเร็วกดเร็วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อเออกดเลย ได้แล้วได้แล้ว เบื่อตาเราบ้างตาเราบ้างทีละคนทีละคน ได้แล้ว bro เราได้เหมือนเธอ อ๋อ ตอนนี้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเริ่มการแข่งขัน อย่าเพิ่งตอนกด equip เริ่มนะ โอเค อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง bro รอแป๊บนึง แล้วก็หยุด roll หลังจากนี้หยุด roll หยุด roll หยุด roll เออกด equip มาหาเราก่อน มาหาเราก่อน ดิมาหาเราก่อน เราเหมือนAsian dad เลยอะเหมือน Asian dad เลย อย่างที่ทุกคนรู้ตอนนี้เรามีอยู่พลังอยู่ 60 ส่วนเมนดี้นั้นก็มีพลังอยู่ 60 ส่วนทุกคนตอนนี้เราเป็น
ใช่
noob เห็นปะตอนนี้เราเป็น noob
ใช่
งานมาเริ่มการแข่งขันกันเลย
อ่ะ หนึ่งสอง ไปเลย
ก็จะแข่งกันนะทุกคนโอเคไหม เริ่มกันเลย
หนึ่งสองสามเริ่ม
เดี๋ยวต้องจัดการพวกนี้ถึงจะชนะ easy easy โอเคมา เฮ้ยเราได้อันดีขึ้นนะชุดก่อน ไปดูกันเราได้แล้ว เฮ้ยเราได้อาวุธ181ใน182โอ้มันดีดูมันดีดู ดีดู
เธอ
โอ้ my god โอ้
โอ้
my god sheesh อ๋อ auto roll ปลดล็อก auto roll แล้ว ทีนี้เราปลดล็อก auto roll แล้วเธอ sheesh ดูเราดิมันได้ดูเราตอนนี้ น่าจะ auto equip อันที่ดีขึ้น เฮ้ย เรา level up เฉยอะ
ดูหน่อย
เฮ้ยเธอมีดาบนะเราอ๋อเธอมีดาบนะเราอ๋อเดี๋ยวเหมือนเกมอยากให้เราเป็นอัศวินfull set อะ
อัศวินรัตติกาล
<laughs>
ฉันมีอันเนี้ย
โอเค ตอนนี้มาดูกันทุกคนเราได้อะไรเฮ้ยเราได้หนึ่งใน322อะ เราไปต่อแล้ว ดูดิอ๋อนี่ไงมี starter มี grocery store ด้วย นี่ไงเราได้ daily offer นี่เราได้น้ำยาโชคอะที่ไม่รู้หรอกว่าได้มายังไง เราได้น้ำยาโชคอะชีช เราไม่รู้นะว่ายังอยู่ใน tutorial หรือเปล่าแต่ว่าเราได้น้ำยาโชค เธอรู้เปล่าว่าหมวกข้อเอเชียนดีกว่านะ ดูดิเราได้อะไรบ้าง
พ่อเอเชียอะไร ฮะพ่อเอเชียอะไรฮะ
ก็หมวกอันนั้นไง
รู้แล้ว
นี่ไงเราได้ชุดเกราะใหม่ อู้ เธอไม่รู้หรอกว่าได้น้ำยามายังไง
น้ำยาน้ำเยอะเลยของเธออีกแล้ว
เรามีพลังอยู่100แล้วว่าชีช เอามาถึง1,000เธออะ ทุกคนตอนนี้ไปได้สวย ตอนนี้กำลังได้ของดี ดูเราดิ ดูเราดิเห็นหรอปะ นี่ เราไปสู้กับคนนี้แล้ว
ตลกมากเลย
ไปสู้กับคนนี้แล้ว เธอกด equip bed ก็ได้นะ ง่ายมากเลยอะ easy วิได้ XP เต็มเลยอะ เขามีพลังอยู่แค่800เหรอ ทำไมไม่คนโทรมาครับ ใครตอนนี้สู้อยู่สวย โอเคบอสละ บอสมาละบอสมา มาดีมาดีมาดีเฮ้ยเลือดน้อยเลือดน้อย
ปุ้ย
บอสจะจัดการเราหรือเปล่าเนี่ยเลือดน้อยเลือดน้อยเธอตายแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าให้มันโดนเรา บอสเลือดน้อยเอ้ยโอ้เราตาย ตอนนี้เรามี upper hand เพราะเราฉลาดกว่าเธอ
เยอะ เนี่ยได้น้ำยาแล้ว
แถมเราได้น้ำยาโชค โอ้โห
อะไรเหรอคุณ
เออเธอไม่รู้หรอกว่าน้ำยามันใช้ทำอะไร
ดูเรื่อง ให้เรื่อง
คอยดูดิ ตอนนี้เราโชคร้ายมากเลย
อู้เรา rebirth ได้เรา rebirth ดีกว่า
อาวุธใหม่
อุ้ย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 
rebirth อะไรอ่ะ เอา rebirth ได้
ก็ได้อะไรอ่ะ บอกแล้ว
มาได้ละได้ละ
เบื่อ
โอ้โหได้ไม้ <laughs> ได้ไม้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย หีบได้ละได้ละอ๋อหีบมีดาวหนึ่งแล้ว
นะ
ยังน้อยชุดเกราะก็ไม่เสีย
ได้ไหม
ทุกคนที่มินดี้ไม่รู้ก็คือเราเก่งกว่ามินดี้ทุกคน
อะไร
โอเคดูกันตอนนี้ได้อะไรบ้าง ชุดเกราะ
มันไม่เห็นได้เลย
อ๋อกระเป๋าเราเต็มไม่ กระเป๋าเราเต็มเราก็เลยไม่ได้ชุดเกราะโอพี
ต้องว่า อ๋อเนี่ยลอง
เผลอพูดออกมา
หาคน มา เดี๋ยวนะคงฉันไม่เคยมีใครบอกเรามาก่อน
bro เราไม่ได้จะบอกเธอ <gasps> ได้ของดี โอ้
confirm แล้ว
bro เราไม่ได้กะจะบอกเธออะ
ถึงว่าทำไมเราไม่ได้ของดีโอ๊ยอะไร
แต่โชคเราดีขึ้น เฮ้ย เราไม่ได้กะจะบอกเธอนะ
มันหลุดปากเหรอ เออฉันได้ของเยอะขึ้นมาเลยขอบคุณมากเลย
ทำไมก็ขอบคุณเราเถอะ ในที่สุดมีคนขอบคุณบ้าง
เขาไม่รู้หรอกแล้วขอบคุณใครอะ
<laughs> เราได้แมดแมนเบลด <laughs>
น่ากลัว
เราได้แมดแมนเบลด
น่ากลัวหยุดได้ไหม Stop it is เฮ้ยมีเอา
หรือเราได้ดาบ Minecraft
ฉันเกือบ
เร็ว ว่าไงมันดีว่าไง ไอ้แคคตัส มาเทียบพลังกันนี้ ถ้าพลังเยอะกว่าเธอวายวายอะ
วายบ้า
ดูดาบเราดิ ดาบ diamond
เที่ยวอะไรกัน
กระเป๋าเต็มแล้ว กระเป๋าเต็มเร็วไปหน่อยนะ ได้โฮโบ power สวย เฮ้ยชีสเดดเดดเดดเดชี
ชื่ออะไร
เดี๋ยวฉันกอดเต็ม พลังเธอไม่ไหวสำหรับเราหรอก
ดูพลัง
ก็ทูโชว์ไปตรงนั้นแล้วไงเบรอยำนะ
พลังเธอเยอะ เออหมายถึงน้อยแน่ น้อยมาก อะไร
One shot ด้วย ดาบ diamond OP มาก one shot ด้วย ง่ายเกิน ง่ายเกิน ต้องฝ่าฟันผ่านพวกนี้ ง่ายเกิน เดี๋ยวตอนจบมา flex นะ จากชุดเกราะกากสุดเป็นชุดเกราะเทพสุด โอเค หลังจากเนี้ย หลังจากนี้มาแข่ง flex กันนะ จากชุดเกราะกากสุดเป็นชุดเกราะเทพสุดของแต่ละคน
บัวฉันได้ยินแล้ว
เราฆ่าบอสได้แล้ว Yes sir
โอ้
sir
โห
Bro แค่กด equip best ก็ได้โคตรขัดใจเลย โอ้ มี cooldown ด้วย
อุลาล่า อาคอง
อะไร หืมอะไร
บ๊ายบายนะเธอกากกว่าฉัน กาก
อะไรยังไม่ได้แข่งกัน flex บายบายทำไม
เธอกากอ่ะ
บายบายทำไมยังไม่ได้แข่งกันเลย
จ้า บ๊ายบายอะไร ฉันพูดตอนไหนบ๊ายบาย อุ้ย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  ปัญญาอ่อนอ่ะ
พูดว่าใครกากนะน้อง พูดว่าใครกากนะน้อง ฮะพูดว่าใครกากนะน้อง ก็ได้เป็นเคแล้ว จะยังไง เฮ้ย เราได้ดาบในตำนาน
See you got me
Copyright
อะไร ว้าวชิว
เอ้ยนั่นแหละชิว
ชิวชิว ได้ดาบมาเกมแล้ว เฮ้ยลืม เฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ OP แต่ว่า ฉันกดลบมันอ่ะโอ้ OP มากเลยด้วย
<laughs>
สีฟ้าเลยอ่ะ สีฟ้าโอ้โห
จะพูดจริงๆมันไร้สาระมาก
ไร้สาระ
บายทุกคน บ๊ายบาย
เหลือแล้ว
ค่อยแข่ง flex กันในอนาคตเรารู้สึกว่าไร้สาระมากทุกคน บ๊ายบาย หมายถึงแบบเราก็เก่งอยู่แล้วว่าแบบทำไมต้องแข่งกันด้วย
อะไรขอดูหน่อยขอดูหน่อย บูนะคุงบูนะคุงบ๊ายบาย